สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอดรโกศลนะคะ
อืม
เจ้าถิ่นเบตง
ครับ
พาเรามาที่นี่บ้านโบราณ 150 ปีค่ะก๊อ
ใช่ใช่
อยากให้อากรเล่าประวัติให้ฟังนิดนึงค่ะ
ได้ครับคือบ้านนี้เป็นบ้านของหลู่ฟ่อนคีผู้นำฮักกาหรือผู้นำคนจีนในเบตง
อ๋อ
เมื่อ100 กว่าปีก่อน
100 กว่าปีที่แล้ว
ที่มาจากหมอเย็นเลย
ค่ะ
มาจากหมอเย็นโดยตรง
ค่ะ
แล้วช่วงนั้นน่ะต้องการบุกเบิกเพราะว่า
อืม
คนกลุ่มนี้คนฮักกาคนฮกเกี้ยนคนกวางตุ้งพวกนี้เขาจะขึ้นฝั่งที่มาเลเซียขึ้นเรือที่มาเลเซีย
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ได้ยินว่าเมืองไทยบุกเบิกที่ป่า
ค่ะ
ก็เลยอพยพเข้ามา ยกเว้นคนแต้จิ๋วมาจากกรุงเทพ
ค่ะ
แต่คนภาษาอื่นมาจากมาเลเซีย
มาจากมาเลเซีย
เสร็จแล้วมาสัมปทาน 12,000 ไร่ ทำที่ป่า 12,000 ไร่เพื่อจะปลูกยาง
ค่ะ ปลูกยาง
คนกลุ่มนี้เดินทั่วเบตงแล้วปรากฏว่าที่ตำบลเนี้
ตรงนี้ ค่ะ
มันทั้งน้ำทั้งอะไรทุกอย่างนี่ดีมาก
มีลำธารไหลใสๆเลย
ถ้าหนีไปเมืองจีนหมอเย็น
ค่ะ
หรือว่าที่ของคนฮักกาไม่ว่าจะเป็นฝ่าไทยภูอะไร
ค่ะ
มันจะเป็นบรรยากาศแบบนี้คน
เป็นภูเขาแล้วก็มีร่องๆแบบนี้
แล้วคนฮักกามันก็ต้องการแบ
แบบเดิมอ่ะที่เคยอยู่
บ ที่เคยอยู่แบบนี้แล้วมันก็ชอบนะ
ค่ะ
ทั้งที่ว่าไปเลือกที่อื่นนะที่สวยเหมือนที่เขาสร้างสนามบินอะไรที่สวย
ค่ะ
ไม่เลือกมันเลือกที่อย่างนี้
มันต้องคุ้นเคย
ที่สวยแล้วก็น้ำดีแต่ก่อนต้องน้ำดีน้ำนี่ดีมาก
ค่ะ มีฟุ้งช่วยดี
ฟงซุยดี
ค่ะตุย
ทีนี้ ปรากฏว่าสัมปทานออกมา 12,000 ไร่
ค่ะ
สร้างเป็นสวนขึ้นมาก็เลยเดี๋ยวนี้เขตนี้เรียกว่าเขตว่านยี่ไร่มันว่านยี่
อ๋อ 12,000
12,000ไร่
นั่นเอง 12,000 ไร่
ก็คือสัมปทาน สวนยาง 12,000 ไร่
แล้ว เจ้าของบ้านนี่เขาได้ไปกี่ไร่
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาคือที่เริ่มต้นตรงนี้เป็นที่ที่สวยถ้าเข้าไปข้างในป่าเขาจะสูงชันกว่านี้แต่เขาได้ในเขตของเขาน่าจะประมาณ500ไร่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ประมาณ500ไร่ก็เลยสร้าง
เป็น คหบดีทีเดียวบ้านหลังใหญ่
สมัยก่อนบ้านแบบนี้ก็คือบ้านทรงอังกฤษ
ค่ะ
มาจากมาเลเซีย
ใช่
มีทรงแบบนี้
เพราะเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ
ซึ่งทั่วเบตงมีไม่เกิน10หลัง มีไม่เกิน10หลังอี
เห็นแบบนี้รู้เลยว่ามีตังค์ละ
กคนหนึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่ คนฮักกาเหมือนกันแต่คนฟีจิว
ค่ะ อ๋อฟุยจิว
เรียกว่าแม่หลิมเชิญวีลิม อันนั้นเขามี
อืม
18,000 ไร่
<laughs>
18,000 ไร่เป็นผู้นำฟีจูเก่งมาก
ค่ะ อืมหลายภูเขาเลยอ่ะ
เขาสนิ ทกับไอ้จอมพลสฤษดิ์แล้วจนมีการซื้อฮอให้จอมพลสฤษดิ์สมัยนั้น
อ๋อ ป้าด
คือแม่หลิมรวยขนาดนั้น
รวยขนาดนั้น
แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นรุ่นลูกหลานอันนี้ก็คือประวัติของ150 ปีเพราะฉะนั้นแถวนี้เนี่ยก็คือมีแต่คนฮักกาสวนนี้นะไอ้สายเนี้ยมีแต่คนฮักกา
ค่ะ ต่อไปตรงนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คาดว่าจะมีคนมาชื่นชม
ใช่ ครับ
บ้านหลังนี้นะคะเมื่อก่อนเขาเคยเปิดให้เข้าไปดูด้วยแต่ตอนนี้ไม่ให้ดูละ
จะต้องมี วันก่อนเปิดอยู่นะอยู่ไม่รู้ปิดเพราะอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ค่ะ เขาก็กลัวมีคนเข้ามาเอาอะไร
ใช่แล้วก็ลูกหลานเขานะก็ เดี๋ยวนี้มีโรงงานเตาแก๊สอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อค่ะ
มันยี่ห้ออะไรผมก็จำไม่ได้แต่ว่าอีกคนหนึ่งในสายนี้ก็คือเท่าแก่ลัคกี้เฟรม
อ๋อก็เตาแก๊สเหมือนกันอืม
ก็อยู่ในสายนี้ แล้วสายนี้มีผลิตบุคคลสำคัญหลายคน
ค่ะ
มีไออดีตอธิการบดีพระจอมเกล้า ดรบัณฑิตรศดรบัณฑิต
อ๋อเซี่ยงฉิน ใช่ไหมมีคนเซี่ยงฉินเนี่ย
เลี้ยว ไอคนนี้ก็เป็นคนสายนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็มีผอ.โรงพยาบาลหลายคนเป็นด็อกเตอร์หลายคนในสายนี้นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
คนเลยบอกว่าฝูงซุยฮาวก็เลยผลิตคนที่ว่า
ตุ้ย ที่มีคนดีมีคุณภาพ
มีคุณภาพแบบนี้
ใช่แล้วของอากอล่ะ
เนาะที่ ของไงก็
อากอด็อกเตอร์สายไหน
ของไงเป็นด็อกเตอร์ รับประศาสนศาสตร์เป็นบริหารภาครัฐอย่างนั้น
อ๋อ ค่ะ
เนาะก็เลยว่ายินดีต้อนรับคุณนะที่มาแล้วก็กับพรรคพวก
<laughs> เดี๋ยวจะไปชวนเพื่อนๆเข้ามาเที่ยวด้วย
ทีนี้การเข้าออกตรงนี้ยังไม่สะดวกผม2 วันนี้กำลังคิดขึ้นได้กำลังเคลื่อนไหวว่าน่าจะทำทางริมคลองเพราะคลองน้ำใสน้ำใสมากเลยแล้วจะได้เดินมาชมคลองมา
เห็นด้วยใช่ค่ะ ตอนไปเมืองจีนนะก็เขาก็มีทางให้เราเดินตรงเลียบลำธารเหมือนกัน
ใช่ใช่ต้องไปทำอย่างนั้น
นะ อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเรามีจำลองมีแบบนะเราจะไปถ่ายมาแล้วทำให้การเดินระหว่างเดินก็อาจจะมีบันได
ค่ะ เราก็ดูวิวทิวทัศน์อะไรไปเรื่อยๆมีจุดถ่ายรูป
ดูริมคลองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวไปถึงหมู่บ้านเมื่อกี้เรียกว่าหมู่บ้านกิโลสี่
อ่า หมู่บ้านฮากา
หมู่บ้านงาเตียวหักฟาร์มเรียก จุกฝัดทัด
อ๋อค่ะ
ภาษาจุกฝัดทัดก็คือ
จุฝัด
มันเป็นที่อยู่ของคนฮักกา
ค่ะ
สมัยก่อนคือฮักกาล้วนนะแต่เดี๋ยวนี้ปนด้วยมาลายหยินมั่งอะไร
อ่า
คนไทยเสียมหยินอะไรก็ปนละแต่ก่อนนี้ฮักกาล้วนๆเลย
ค่ะ อ่า ได้ได้
ก็ยังรักษาประเพณีวัฒนธรรมของ
ของ
คนฮักกาไว้
เอาไว้
เยอะไว้เยอะแต่ว่าทุกวันนี้ก็อาจจะเหลือน้อยลงแล้ว
ก็ค่อยๆกลายไปพวกเราก็ต้องมาช่วยกันอนุรักษ์นะรักษาเอาไว้เท่าที่พวกเราจะทำได้
เนาะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เนาะงั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณดร.โกศลนะคะอากอที่มาช่วยแนะนำบ้านโบราณ150ปีใครที่คิดจะมาเบตงลองแวะเข้ามาบ้านหลังนี้ได้นะคะ
ถ้าเป็นคนฮักกาก็โทรหาผมได้
อ๋อถ้าเป็นคนฮากา
ผมถ้ามีเวลาก็ยินดีบริการไม่มากก็น้อยก็ยังดีนะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก๊อ
สวัสดีครับ